เขาบอกเขาบอก
มันเป็นแก่
ไอ้ยาเป็นกองกองไม่ได้หลอด
ระหว่างทางเดินทางมุ่งหน้าสู่คุนหมิงครับ ทางด่วนซุปเปอร์ไฮเวย์ครับ
หลอดคือหลอดอะไรหรอ
เขามา
ควรที่มันไม่เข้าใจ
มาอะไร
ไอ้แท้มันเอามาลด
แท้มา
ระบบคอมพิวเตอร์
ใช่
แท้มา
เบียร์เต็มหมด
เข้าใจไหม
ได้เลย
เกี่ยวกับไตกับตับ
<laughs>
ยายายาเขาจัดให้
เอา คิดดูบัดเบอร์บาง กินแล้วนอน
เรียนนอนเลยนะกินเลยนะ
เป็นของ ก่อน
ก่อนอาหารนะก็บอก
ก่อนอาหาร
เออ
ไอ้ยาไม่นั้นก่อนอาหารแต่ยาหน้ามันล้างอาหาร
อาหาร
คอยดู
ห้ามกินเผ็ดห้ามกินเค็มเดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้เค็มห้ามกินนะ ไม่เผ็ดห้ามกินนะ
กินเหล้าไปลูก
แข็งห้ามกิน
กินแล้วร้อนในนะ ร้อนใน ไม่ไอ้นู่นที่เรากินดีกว่า
ร้อนวาวเลย
ร้อนใน กินแล้วจะเจ็บหมดทั้งตัวเจ็บจะนึกทนไม่ได้แหละ
บนทางด่วนซุปเปอร์ไฮเวย์ครับมุ่งหน้าคุนหมิง
ดีว่ะ
ไม่รู้แต่ว่า
ไอ้นี่ไม่โหลกินแล้วนอน
สมองตื่นมาตอนเช้า ปลอดโปร่งแล้วมือมันสมอง ไม่ ขาดนะ
วัน วันคุณกินคืนนี้นะคุณกินตั้งครึ่งขวดเลย
น้ำ แค่กล่องหนึ่งมัน
สี่ได้ไหม
กินแค่ครึ่งขวดเราเราคุณจะเจ็บใสแบบ มันมันจะเป็นต้องฉี่ใส่กระป๋อง
เข้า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 แพ็คเลย เอามามามาที่มาที่มาที่มา
กี่แพ็คก็ไม่รู้
สามแพ็คเลย สามสามแพ็ค เออสามแพ็ค
ไม่รู้
สามแพ็คก็ต้องกับสามแพ็ค.